วันนี้เวลา 17:24 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2568 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยและทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ โอกาสนี้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเทียนชนวนแล้วทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าพระราชทานแก่รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงต่างๆนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว จากนั้นทรงประเคนพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระปริญญธรรม9ประโยคและพระภิกษุนาคหลวงจำนวน19รูปเมื่อพระสงฆ์ที่รับพระราชทานพุ่มเทียนเที่ยวแรกนี้ถวายอดิเรกแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนพุ่มเทียน เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานพุ่มเทียนจนครบ 289 รูปแล้วทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการทรงรับการถวายความเคารพของผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8โดยอาสาฬหบูชาย่อมาจากคำว่าอาสาฬหปูรณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ อันเป็นเดือนที่4ตามปฏิทินของประเทศอินเดียตรงกับวันเพ็ญเดือน8ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และทรงประกาศพระพุทธศาสนาณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีสาธารณรัฐอินเดียนอกจากนี้ยังเป็นวันที่มีพระสงฆ์สาวกองค์แรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะและเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เวลา 19 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฟีโวส กีออกิโอส อังเกเลโตส เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐเฮเลนิกประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากหน้าที่ เวลา 19:16 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสิทธิศักดิ์มีลาภประธานศาลปกครองสูงสุดนำร้อยตำรวจโทหญิงสุทธิมาพิพัฒน์พิบูลตุลาการศาลปกครองสูงสุดและนายวีระเจริญยิ่งตุลาการศาลปกครองชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นายจำนงถาวรวิสิทธิ์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองและนายเจสถาวรศีลพรรองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัส
ตำแหน่งของท่าน บ่งบอกหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อประเทศชาติและประชาชน ในการทำหน้าที่ดังกล่าวนั้น นอกจากจะต้องอาศัยความรู้ความฉลาด ทั้งในหลักวิชาและหลักเหตุผลแล้ว ท่านยังต้องมีพื้นฐานจิตใจที่สุจริตเป็นธรรมด้วย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องเสริมสร้างความคิดจิตใจ ให้สะอาด เข้มแข็งอยู่เสมอ อันจะช่วยให้ ฝักใฝ่แต่ในการที่จะปฏิบัติดี เพื่อให้บังเกิดความก้าวหน้าและประโยชน์อันยั่งยืน ถ้าทำได้ท่านก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้สมกับตำแหน่ง และอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ตลอดจนความสงบสุขของประเทศชาติตามที่ได้ปฏิญาณไว้ได้อย่างแท้จริง